เอาละฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile นะครับ ผมก็กลับมาแล้วนะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ย วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านนะครับผม เนื่องจากว่าตอนนี้ผมยังไม่มีของที่จะไปจับไดโนเสาร์นะครับผม ซึ่ง ผมว่าผมจะไปจับเจ้าอีกัวโนดอนนะครับผม แต่ว่าคือตอนนี้เวลผมยังไม่ถึงนะ ดูดิ คือมันจับง่ายด้วยแหละนะครับผม เพราะว่ามันใช้โบล่าล็อกขามันได้ไง แต่ว่าถ้าผมจับสามเขาเนี่ยมันก็ได้เยอะจริงนะผมสำหรับพวกเบอร์รี่ แต่ว่า คือมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่ามันแบบ กินเยอะอะโอเคเนี่ยสามเขา แล้วก็อย่างนะผมสามเขา stamina ลดเร็วด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะหาที่ทำก่อนนะผม ผมต้องรอเลเวล30ไง แล้วตอนนี้คือผมหิวมากโอเคเดี๋ยวฆ่าดิวโลก่อน ผมมีนี่อยู่นี่หว่านี้ไปลงถ้ำมานะผม เป็นถ้ำลาวานะ โอเคเก็บเนื้อมันไปก่อน โอ้โห ขอกินเนื้อดิบก่อนครับผม โอเค โอเค อู้ โอเค damage ก็300เลยนะครับผม ถือว่าแรงอยู่นะ เวล โอเค ตัวนี้น่าจะเลเวลเยอะนะครับผม โอ้โหรู้ว่าแต่สมหาย เวน โอ้ โอเค ยิงเข้าหัว น่าจะ500มั้งครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ โอ้โห เลเวลเกือบเต็มเลยครับผม เลเวลเกือบ up เลยนะ เก็บเนื้อหนังของพวกนี้ไป โอเค โอเคเลยแค่15 EXP เอ้ย10 18นะครับผม EXP ผมไปหาค่าตัวอะไรที่เอาให้เลเวลหน่อยดีกว่า แต่ว่าลงเลือดน้อยด้วยเช่นไอตัวนกเนี่ยนะก็พาราซอนนะครับผม เจออะไรเมื่อกี้มันผมเจออะไร โอเค ไม่มี ผมนึกว่าเดี๋ยวผมเจอสไปโนนะ โอเค โอ้โห เยอะไปปะ คือแบบ โอเค ตอนนี้เลเวลยังไม่อัพอีกเหรอ โอ้ ขาดอีก4น่าจะต้องฆ่าอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอ้ผมก็มีธนูด้วยนี่หว่า โอเค ธนูก็300กว่านะ แต่ว่าเนื่องจากว่า crossbow มันเป็นแบบของที่เกรดดี อะไรวะเนี่ย โอเค ผมขอใช้นี่หน่อยละกันนะผม โอเค ยิงเข้าหัว โอเค แต่ว่าพวก crossbow เนี่ยมันเป็นของที่เกรดดีกว่านะครับผมมันก็เลยแรงกว่านะ โอเค ผมสร้างบ้านไปตรงนี้ละกันนะครับผม แต่ก่อนอื่นผมต้องทำการสร้าง นี่ก่อน sleeping bag นี่ไม่ต้องขอนะผม เพราะว่าเราสามารถเลือกเกิดได้แถวๆนี้แหละ โอเค ขอตีอะไรก่อนให้มัน level up อันนี้ผมเล่นโหมด hard เหมือนเดิมนะครับผม พอดีผมเริ่มชินกับโหมด hard แล้วนะ เพราะว่า <sighs> คือเล่นมาหลายครั้งอะจนชินแล้วอะ โอเค มี flint กับหิน โอเค flint อันเดียว โอเค ส่วนไอ้ River Rock เนี่ยมัน คือผมลองขุดนะ ผมใช้ pickaxe เนี่ยขุด คือมันเป็นหินที่ค่อนข้างจะได้เหล็กค่อนข้างจะเยอะนะผมหากใครเขาไม่ได้สร้างบ้านแถวๆที่มีเหล็กนะ โอเคขุดตัดตัดตัดไป เมื่อกี้พูดผิด ขุดเฉย โอเค บอกเลยผมว่าผมกว่าผมจะอันนี้ได้อะบอกเลยผมว่านานมากนะครับผม เนี่ยเผื่อใครไม่เชื่อนะเห็นไหมคนหมดแล้วนะมันเหลือแค่เนี้ย ก็คือ The Massive T-Book ก็น่าจะเราต้องเราก็น่าจะต้องเอาไปใส่ในน่าจะต้องเอาไปใส่ในตู้ obsidian อะที่มันเป็นแท่นวางของโชว์อะนี่อันนี้ Artifact Potential นะผม โอเค มากินก่อน โอเค โหเลือดจะหมดแล้วอุ้ยเฮ้ย raptor มาว่ะ โอเค วู้อู้ผมไม่น่าเลย120เลยครับผม โอ้ไม่น่าเลยครับผม โอเค แต่ไม่เป็นไร เอ้ยเดี๋ยว raptor มีของดี นี่ไง ของดี แล้วเขาเก็บหนังมาด้วยครับผม แล้วนี่คืออะไรวะ เดี๋ยว หูมันเหรอ เพิ่งเคยเห็นหู raptor ครับผมเขานี่เนี่ยดูเป็นรูนะครับผมตรงเนี้ย รูตรงหูเนี่ย คือส่วนฟิโอเมียเนี่ยหนังเยอะอยู่แล้วครับผม หนังกับเนื้อเนี่ยคือแบบเยอะมาก โอเค เก็บนี่มา แล้วเขาเนื้อไปครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อโอเค เห็นเนี่ยเป็นตัวบริโอนิกเฉยเลย โอเคเดี๋ยวดูซิการนี้4อัน โอเค First Little Phiomia โอเค เดี๋ยวขาด โอเค ตอนนี้เราสามารถเก็บครบ4อันแล้ว โอเค ยังไม่เสร็จอีกเลย อันนี้ผมแตกไฟล์ God of War นะครับผมก็คือเอ๊ะ God of War ตัวเต็มอะ8 กิกะไบต์อะที่ผมบอกก็คือผมขี้เกียจไปตัดต่อใส่ cutscene นะผม ขี้เกียจอะขี้เกียจตัดต่อใส่ cutscene นะผม คือมันต้องแบบต้องเลือกฉากด้วยนะครับผม คือบางครั้งผมก็ลืมนะ โอเค น่าจะเก็บครบแล้ว 3อันน่าจะขาดไม้นะครับผม โอเค แล้วก็ประตู แล้วก็เฟ้น มันจะขาดไม้กับแทส โอเค จริงๆด้วย ติด ไม่ใช่ดิ หนัก หนัก หนักเลยนะครับผม หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ สี่ โอเค คีวอล เราต้องการวอลทั้งหมดน่าจะติด7ตัว เอา6ตัวนี่หว่า ต้องการทั้งหมด6ตัวนะครับผม ไม่ก็7ตัว แต่เดี๋ยวผมจะทำเป็น7เลยละกันนะครับผม เนื่องจากว่ามันจะสามารถทับนี้ได้เลยนะผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับผม โอเค รีบแพ้สิ โอเค เดี๋ยว ขวานจะพังแล้ว นี่ ทำได้ มีขวานจากตัวนี้อยู่ โอเค มันก็เกือบพังแล้วล่ะ เหลือครึ่งหนึ่ง เกือบครึ่งนะครับผม โอเค ได้มา5แล้ว น่าจะขาดไฟเบอร์นะครับผม เดี๋ยวขอไม้ต้นนี้ก่อน อ่าฮะ ไฟเบอร์เก็บสิ บอกเลยผมว่าผมโคตรโชคดีอะเพราะว่าผมเนี่ยดู gift box ตรงนี้นะครับผม ผมก็เลยได้นี้มานะ ได้เป็นท่อสีฟ้านะ เออใช่ส่วนเราไหมครับเดี๋ยวผมขอพักไว้สักแป๊บหนึ่งนะผมเนื่องจากว่า ผมเนี่ยขอทำกระโดบอให้เสร็จก่อนนะผม ได้แค่หนึ่งอันแสดงว่าขาดนั่นไง ขาดไฟเบอร์ โอเค อ้าว ขาดแทสด้วย ใช่ไหมใช่ครับผม โอเคทีนี้ก็ขัดแค่แทสแล้วครับผม อันนี้ผมถืออันนี้โอเค3อันเหรอ อ๋ออันนี้มันต้องใช้15ผมดูผิดผมนึกว่าเนี่ยมันใช้แค่10ครับผม โอเค ค่อยวางหวังว่าคงไม่หนักนะ โคตรหนักเลย มีอะไรเอาทิ้งนี้บ้างเนี่ยมีนี่ กับไม้ขอทิ้งไม้ก่อนครับผมแป๊บนึง เอาโอ้โหวางผิด โอ้แล้วผมค้ามาเกินด้วยนี่หว่า ผมค้าไอ้หลังคามาเกินนะ ใครเก็บของก่อน เนี่ยผมค้ามาตั้ง5อัน มันต้องใช้แค่4อันนะครับผม กระโดดเข้าไปเลยได้ไหมไม่ได้ โอเค เข้ามา โอเค โอเคครับผมพอเราสร้างบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอไปทำ quest เสริมนะครับผม จาก EP นี้ก็คือ quest จับดูดูนะครับผม โอเค ผมไม่มีคลับเลยแล้วเนี่ยไอ้นี่ปืน ลูกโม่โอ้โอ้โอ้ยเวน เมื่อกี้มันไปทำให้ทำเขาโกรธปะ ไม่โกรธนะไม่โกรธนะโอเค เฮ้ย <laughs> โหดีโลโดนควิดเลย โอเคเดี๋ยวผมขอหาของทำกลับก่อน โอเค โอ้โหดิโลมันโดนลุม นี่สามเขายังฆ่าดิโลไม่ได้เหรอ ยังฆ่าไม่ได้อ๋อ What the ตอนนั้นยังแค้นอยู่ครับผม ไหนเคยดิโล โอเคเจอแล้ว เพื่อเท่าไหร่เวลโอเคเวล20ถ้าเกิดว่าเวลเกิน50ผมไม่จับนะ โเวน มันดันอยู่กับคู่รักของมัน เดี๋ยวผมต้องฆ่าตัวหนึ่งก่อน โอ้ผมเผลอฆ่าตัวโอ้โหตัวนี้ไม่เอาตัวนี้โอ้ โหเมื่อกี้เดี๋ยว เมื่อกี้มันเลือดพัง1,000เลยไม่ใช่เหรอ โอ้ ทีเดียวตายเลยครับผมแสดงว่าธนูนี่ ค่อนข้างจะโหดอยู่นะผม damage ตั้ง399นะ ตีว่า400เลยละกันนะ โอเค โหผมร่วงโอเค หาไม่อีก โอเค 42% แล้ว แต่ตอนแรก39ก็ไม่แปลกนะครับผมคือ มันอะ ไฟล์ตั้ง8 กิกะไบต์เลยนะครับผม คงไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะผมต้องใช้ แค่นั้นแหละ โอเคอันเดียวอันเดียวน่าจะอันเดียว สาธุขอให้อันเดียว โอเคครับผมอันเดียว ผมหิวว่ะ กินนี่ไปแล้วกัน โอเคกินเนื้อไป ผมได้เนื้อมาแค่5เลยเหรอวะ มันต้องได้เยอะกว่านี้สิ ก็ถอนนิดหน่อย โอเค โอเค โอ้โหแค่คำเดียว เอ้ย สองคำเลยเหรอ สองคำแสดงว่ามันขึ้นทีละศูนย์เอ้ย ไม่ใช่ดิ 1.0 เอ้ย 10.1 นะครับผม เพราะเมื่อกี้มันขึ้น 20.0 เอ้ย จุดสอง โอเค เจ้าเต่า ไหนขอลองหน่อย ก็แค่400ไม่ใช่วะ 400 กว่า แล้วก็จะได้เป็นอันเนี้ย อุ้ย โห พิษโคตรแรง โอ้โห สเปียร์พังแล้ว โคตรยูโร โอเค ใช้ทั้งหมด10อันครับผม ไม่ใช่9อัน9หรือ10อ่ะ เอ้ย 10อันนั่นแหละ ถูกแล้ว หลังจากนั้นมันก็จะเหลือ 90.9% นะครับ มันเสียดายว่ามันน่าจะขึ้น11.1 นะครับผม พอขึ้น9มันก็จะเกิด 99.9 นะครับผม <laughs> โคตรเล็กสวยดี โอเค ตัวนี้ โอ้ ไม่ตาย ไม่ตายวะ คราวนี้เรามีอยู่ 75 อันเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าจะทำไอ้ยาสลบมันก็ทำได้สบายนะผม แต่ว่าคือผมเลเวลไม่ถึงไง โอเคครับผม ก็จะได้แล้วนะสำหรับเวล 90 โอเค คือโอเคมาแล้ว ในชื่อตั้งชื่อนะผม ตัวนี้สีอะไร สีส้มๆใช่ไหมงั้น ชื่อส้มไปเลย ตัวผู้อะไม่เป็นไรชื่อส้ม โอเคอะไรวะเนี่ยได้รับ 1,000 XP สำหรับตัวที่ทีมนะครับผม แต่ว่าในนี้มันหาร2นะครับผมก็คือได้แค่นี้ โอเคอัปปินามิแล้วกัน โอเคครับผมงั้นว่าสำหรับคลิปนี้ผมต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมมาใครชื่นชอบก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย